โอ้โหเทกระสอบอีกอะ คืออะไร
โอ้นี่เธอไม่ต้องเทเลย
คืออะไร
รีวิวแกะกระสอบค่ะ
อือหือ โอ
ปาเกนสกูปปี้แขวนได้เลยจ้า
้ เฮ้ย อันนี้เอ้ยเดี๋ยววางเดี๋ยวร่วงหลุดเดี๋ยวไม้หลุดจากไม้
ไม่หลุดนะ มาน้องๆนี่ชุดประกับค่ะ
โอ้โห
ประกับ ปอกมือ มาเลือกนะตรงนี้
อือหือ
มาลื้อมาลื้อ มีอีกกระสอบหนึ่ง
อือหือ
ลูกค้าร้านหนูลื้อโคตรเก่งอะ
ดูคนมันอะ
แล้วนี่ดูสายนี่
อือหือเป็นพวงเลย
นี่
ดูดิ
ใส่พวงไว้ก่อนใส่พวงไว้ก่อน
อืม โอ้โห
นี่ อึ๊บ คือ ขาท่อ
อือหือ เขาจะทอด
มีไหม
มีลูกค้ามาหาอยู่วันนั้นนะ
จริงเหรอ
เออ ดูดิมีสั้นมียาว
มีหลายไซส์ค่ะขาท่อ แล้วก็ประกับมีหลายตัวนี่ ยังไม่หมดนะมีนี่ด้วย
ใส่ระบายลักไอ
นี่ครับมีมันได้แขวนปะเนี่ยไม่ได้แขวนวะ นี่
อือหือ
จัด
บาย